คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เจาก็กราบสวัสดีนะคะ มิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันเช่นเคยกับเจ๊ขวัญนะอาวันนี้เรามากันในเกมนี้อีกแล้วทุกคนอ่า Thai River Wonders หรือเกมตลาดน้ำของเรานั่นเอง ช่วงนี้โอ้ได้ยินข่าวว่าแตกดีนะ แตกทุกวันนะอ่ามาดูกันนะว่าจะปังจริง ๆ หรือเปล่านะ โอเคไปกันเลยอ่ะวันนี้เราก็พกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนเดิม เออ อ่ารอบหน้าจะเปลี่ยนทุนแล้วนะ หนึ่งพัน บาทมันปังนะ ก็เลยเล่นช่วงนี้ อ่ะ รอบหน้าจะลองแบบทุนน้อยดูนะ เออว่ามันจะแตกหรือเปล่านะ อ่ะท้าทายนะทุกคน รอบหน้าใครอยากดูก็ อ่ะ รอรับชมกันได้เลย สวยงาม bet ห้าสิบบาทเลยนะ เริ่มต้น เอ้ยยังไง ไอ้ยาเข้า scatter ทุกคนแม่เจ้า สิบสองครั้งจ้าอยู่ๆนะ เออ ไปลูกไป อืม พายเรือแบบติดเทอร์โบกันไปเลยนะคะวันนี้ อ่า ยังไงลูก มาเร็วแตกเร็ว ต้องแจกเร็วด้วยนะลูก อือหือ สวยไว ยังไงดอกนี้ เอ้ยยะร้อยห้าสิบแม่ bet ฮะแม่ bet ห้าสิบเลยนะลูก ต้อง ต้อง ต้องให้มากกว่านี้หรือเปล่า เออ อ่ะ แปดแล้ว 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 ยังไง ทุนยังไม่ได้คืนเลยนะ <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย ยี่สิบห้าบาท อะไรกันครับเนี่ย ไอ้ยามะนาว สองร้อยเจ็ดสิบ เริ่มมาแล้วจ้ะ ทุกคน มาแล้ว เริ่มมาแล้ว อ่ะ สี่นัดสุดท้ายยังไงลูก สามนัดสุดท้ายว่ายังไงลูก อาจะเขาจะชอบแจกนัดสุดท้ายนะ ยังไง สองร้อย อ่ะ เขาจะบอกว่ามันจะแบบชอบแตกนัดที่สองนัดที่สามนะ แบบว่าก่อนจะ เอ้ย ยังไงจริงหรือเปล่า มันเรื่องจริง เอ้ย สองพันแม่เจ้า ยังไง เฮ้ย ไอ้ยา เอ้ย นี่มันเรื่องจริงนะ อ่า ที่เขาว่า free spin นะ ชอบแตกนัดที่สองกับนัดสุดท้ายนะ เออ มันเรื่องจริงนะทุกคน โอ้โห แม่เจ้า เออ เป๊ะปังอลังการนะคะ ตอนนี้มาสี่พันแล้วนะ ยังไง วันนี้ สวยงามจ้าไหลรัวๆจ้า เออ โอ้โห มาไวไปไวนะวันนี้ โอ้โห ชื่นใจจริงๆนะคะ นัดแรกก็ปังไปแล้วนะ อาจารย์เจ สวยงาม มะนาว ไอ้กรอบทองลง เจด้วย สวยดิ ยังไงลูก อีกไหม โอ้โห สวยมากทุกคนวันนี้คือมาดีมากแม่ เออ อ่ะใครอยากรู้ว่าเจ๊ขวัญเล่นเกมของค่ายไหนนะคะ ก็เป็นของ พี จี Soft นะคะ หรือ พี จี Slot นั่นเอง อ่ะลิงก์เล่นเกมอยู่ที่ใต้คลิปเลยนะคะ อ่ะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไหมแนะนำนะจ๊ะ อ่ะรับชมกันเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานนะจ๊ะ อย่าลอกเลียนแบบกันเชียวทีเดียวเชียว เออ <laughs> อีหยังวะ เออ อ่ะ เราจะดำเนินแผนการเราต่อไปอย่างไรดี ทุกคน อ่ะหมุนกันต่ออีก สามสิบ ครั้งนะคะทุกคน อ่ะไปอีกนิดนึงนะว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ยังไง อืม อือหือ อือหือ ดูด ดูด <laughs> อย่าดูดแม่หมดก็พอนะ เอ้ยแช่ด้วย สวยเด้ลูก เลิศ เออ เออ ยังไง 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 โอ้โห มะนาวแผงนี้แม่ ลงแล้ว โอ้โห วายไม่แตกอะอะไร ยังไงลูกไม่อยากกลับบ้านแล้วนะ ขายของให้หมดเรือนะวันนี้ ยังไงเฮ้ย วาย สองกอบ สามกอบ ไอ้ยาเพลงนี้ เลิศ ปัง เลิศสแมนแตนสองสองสอง เลขดี ยังไง โอ้โห แพงใหญ่ แพงโต เอ้ย ไปลงอีกนะวาย โอ้โห เท่านี้ ก็สาแก่ใจนะคะ อ่า คุ้มค่าที่คุณคู่ควรนะคะทุกคน เออ พอเลย จบ จบ จบนะคะ วันนี้ เออ อ่ะ อีกนิดหน่อยนะ ดูก่อนนะ ดูเชิงนะ อ่ะ โอเค เท่านี้ก็สาแก่ใจแล้วนะ <laughs> มา หนึ่งพัน รับไป ห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ อ่า ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ขวัญหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน ขายของหมดเร็วนะคะ ก็กลับเร็วหน่อยนะ บ๊ายบาย จบ